อ่า ลุงบอกว่าเหนื่อยจากการเดินทาง เราไปสถานที่ใหม่ของคุณกันเถอะ Your new place เนี่ยแปลตรงตัว
<laughs>
แปลตรงตัวสุดๆ
สุดยอด ครูภาษาอังกฤษจะต้องภูมิใจ
ครูภาษาอังกฤษต้องภูมิใจ เอาละฟออาดัน อ่าพื้น
อืม
เรียบร้อยแล้ว อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก
<laughs> ข้ามข้ามบอกแล้วแปลเท่าที่แปลได้
แปลได้ก็แปล แปลไม่ได้ก็ไม่แปล ไกรสอน นี่คือดินด้า แอน โกโจ
โจโก
<laughs> อ่ะล้อเล่น เขาเป็น local carpenter ยินดีที่ได้พบนะไกรสอน ฮัลโหลไกรสอน welcome อ่า someone new to อ่า วัว Little
Little อะไรนะ
Island
สุดยอดไปเลยภูมิใจว่ะเพื่อน
ครูภาษาอังกฤษต้องภูมิใจ take care ไกรสอน และโชคด
โจโกโจี โชคดีมีชัย
โชคดีมีชัย นะไกรสอน
แบบทุกคนแบบ excited ด้วยแบบมันเต้นเต้นที่แบบนายมาที่นี่โดยเฉพาะแซม
คุณสามารถไปฮิม คุณสามารถไปเยี่ยมเขาได้ เขาเป็นเจ้าของ
ได้
General Store and
อ่า
ได้เวลาแนะนำฟาร์มของมึงแล้ว ไกรสอน
โอ้ไม่อะไรนะอะไรเยอะแยะวะนะ
อืม มันก็จะมีต้นไม้ ต้นหญ้า วัชพืช และขยะ
โอ้โหโคตรใหญ่
อย่างใหญ่ กูบอกเลย เอาล่ะ คุณสามารถ you can put
ถ้านายอยากจะขายอะไร
anything else ขายทุกอย่างเลยเหรอ
เอ อ
anything else เลยเหรอ anything else เลย
ร้านยายขายทุกอย่าง
เออ อันนี้ไกรสอนขายทุกอย่าง
อืม
โอ้
ก่อนที่จะ
เริ่มทำฟาร์มฉันมีอะไรจะให้คุณ
ไอ้
เป็นการเริ่มต้น
ยะ
นั่นก็คืออุปกรณ์แรงงานทาส <laughs> อันได้แก่บัวรดน้ำ ขวาน เคียว และ random seed
เออ
Welcome home นะ
เหนื่อยจัง
ไกรสอน
Welcome welcome
ฮัลโหล ฉันไม่ได้เจอคนใหม่มานานมากแล้ว คุณคือคนใหม่หรือ ไม่ใช่ เราคือไกรสอนคนเก่า
ไม่ใช่ ฉันอยู่ที่นี่มาประมาณสามร้อยห้าสิบแปดล้านปีแล้ว
ซี
ไกรสอนและการพบปะผู้คนอุ้ยคนนี้ก็แจ่ม
ใช่ไหม คนนี้ก็แจ่ม แต่จริงๆเราคงชอบหมอเว้ยหมอทุกเกมก็คือดีหมด คือหมอตรงตะเป๊กเลย เออนี่ไง ดูดิ
เฮ้ยยาคุณหมอ
โคตรน่ารักอ่ะ
คุณหมอเหมือนกันด้วย นี่มันที่นี่
นี่มันพรหมลิขิต
君の虜になってしまえばきっと。
คุณหมอแบบน่ารัก
เนื้อคู่ชัด
น่ารักมากเลย อีกเซฟนึงก็จะจีบคุณหมอนี่แหละ
ๆ
โอ๊ยอะไรกันที่ฉันเล่นอะไรบ้าจะเพิ่งจะเคยเล่นเกมนี้
เราไม่ เราไม่มีอีกเซฟหนึ่งอะไรทั้งนั้นแหละ
เออไม่เราไม่มีเซฟหนึ่งอะไรทั้งนั้นแหละบ้าบอ
<laughs>
เราจะมาเจอกับคุณพี่ อืมไม่ใช่หลุมศพลาฟาเอล
เอ้ยพ่อหนุ่มกล้ามแน่นว่ะ
โอ้ไฮ ใช่ คนนี้โคตรแซ่บกูบอกเลย ตอนชุดฤดูร้อนแซ่บมาก ไอพ่อหนุ่มคนนี้ก็น่ารัก
มันคุย
แต่ว่าเป็นแนวแบบเพื่อนที่ดี
ดีๆเฟนโซน
คุณพะโล จริงๆมันไม่ได้อ่านว่าพะโลนะ จริงๆ แต่ว่ากูอ่านว่าพะโล
พะโลก็ได้
มันอ่านว่าอะไรอะพับโล พับโบ
ครับพะไม่รู้อ่ะพาโบปาปะน่าจะพับโบพะโลแหละ
พะโลแหละ
เฮีย
พี่พะโล
จริง จะได้ชื่อเข้ากับไกรสอน
คุณ เออ คุณคือไกรสอนใช่ไหม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย คุณดู like this look like this this คือ
หมายความ หมายความว่าไงวะเนี่ย
คุณดูน่ารักเลย โคตรน่ารักเลย
ไม่รู้
Nice to meet you ฉันชื่อพะโล I don't know Jack about farming ถ้ามีอะไรให้ช่วยเกี่ยวกับอุปกรณ์สามารถมาหาฉันได้ อืมยินดียินดีพะโล อ้า
เด็ก
อ้าไม่คุยกับเด็ก
ๆไม่เคยกับเด็ก
คุณ คุณ คุณคือเพื่อนบ้านคนใหม่เนียเบอร์ คุณไปรอบๆทาวน์คุณไปรอบๆเมืองหรือยังเหรอเออคุณได้เจอแฟงหรือยังเหรอ
Thank you ค่ะ
โอ้โอ้ he is my husband เขาคือผัวของฉันเอง สามีสามีไม่ใช่ผัว
สามีก็พอสามีก็พอ
เขาคือสามีของฉันเอง My name is Randy ฉันเป็น Elemental Elementary School Teacher อืม
ไหนชื่ออะไรนะข้ามข้ามทำทำเหมือนแปลได้แต่ว่าอืมเปล่า
อ๋อชื่อไกรสอนสินะ Nice to meet you กูยังไม่ตอบเลย รู้ว่าจะเกิดเนี่ยให้ไปเล่นได้ไหม ไม่ได้ ไม่ให้ ฮัลโหลบักไกรสอน
ไม่นะ
ฮัลโหลบักไกรสอน Nice to meet you I am Valentina เออกระตุกเฉย สงสัยโหลดผี
<laughs> ไม่นะ
ฮัลโหล
กูกด ถ้าถ้ามันมีโผล่มาจริงนี่กูกดออกจากดีดไปเลยนะ
มันไม่มีผีซะหน่อยเดี๋ยวเอ้ย
อืมนายจะไม่ได้เจอฉันอีกโกโก้อืมอะไรวะนี่
เอมิลี่ โอ้ เพื่อนบ้านคนใหม่ ฉันไม่อยากจะเชื่อ ที่ฉันเห็นคุณด้วยตัวของฉันเอง จริงๆแล้วผมเป็นผีฮะ อู้ดิเลก
ดีเล็กสวัสดีเอ้ามีคนชื่อเหมือนกันแล้วชื่อสไตล์เดียวกันดีเล็ก
What did you say? Sorry about all noise and dash ขอโทษที่เสียงดังและฝุ่น พวกเรากำลังทำการก่อสร้าง
วันหนึ่งจะจบไหมเนี่ย
เออ วันหนึ่งจะจบไหมวะเนี่ย เป็นตาไม่จบแท้ล่ะ จริงๆแล้วแม่สาวคนนี้ก็น่ารักนะ
เอ้ยแม่สาวคนนี้ก็ใช้ได้แต่ว่าไม่มีใครมาสู้หมอได้จริงๆว่ะ
อืม หมอคือ the best ไม่เคยเจอคุณมาก่อน คุณคือนิวใช่ไหม ไม่ใช่ ฉันคือไกรซอน ไกรซอนเดส
ฉันคือไก่สอนยังไงล่ะ
ไกรซอนเดส This is Sam
ของกินมันเป็นตาเซฟแท้ว่า หิวแท้ว่า Welcome to the general store.
ฉันขายเม็ดนะ เม็ดละห้าบาท
ฉันขายเม็ดนะ
มีใครขายถูกกว่านี้ก็บอกได้ เธอจะไปกว้านซื้อมา
<laughs>
เราเอามาผูกขาดคนเดียว
แย่ว่ะ
มันดีไม่ใช่เหรอแซม คุณจะได้อะไรนะ เอาเมล็ด
อันดับของในสต็อกเหรอ
อืม ในสต็อกมาขาย
<laughs>
กูว่านะ กูว่านะ นายกเมืองเนี้ยมันปากหมาอยู่พอสมควรเลย
สุด อืมจริง ขี้แซวเก่ง
แซวเก่ง
โดนลูกบ้านตีหัวสักวันเนี่ย
อืม
เฮ้ย เจอมายี่สิบแปดคนแล้วเหรอ
อืม
เจอคนมาเยอะขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่วันเด็ดโคตรเพลิน
เพลินมากบอกรอ เนี่ยเดินเดินไปก็เจอคนอีก นี่ คนอีกคนนึงเนี่ย มึง มึงดูคน คนชื่อบัตเตอร์ พูดแต่คำว่าเหมียว
น่ารัก
เห็นไหม เห็นไหม มันนับด้วย
เฉียดทำจริง
อี กูพูดเล่นที่ไหนกันล่ะ
นายนับปัตเตอร์นายนับปัตเตอร์
ก็บอกแล้ว บัตเตอร์เองก็เป็นคนนะ
นี่มันเพิ่งบ่ายสามเองเหรอ
บอกแล้ววันแบบนี้แม่งยาวนานที่ไหน
มันปรับไว้นานมากจริงนะเนี่ย
ปรับไว้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เดี๋ยววันหลังจะ
ฉันเกลียด หืม
ปรับให้มันเร็วกว่านี้ วันหลังนะวันหลัง เพื่อที่เราจะได้
Today
เดินเล่นตะและแต่แต่ได้อย่างเต็มที่ เราก็ต้องปรับไว้นานๆหน่อย
ฟาร์มได้อย่างเต็มที่ ฟาร์มที่ไม่ได้ถึงทำฟาร์มอะแต่ฟาร์มที่อื่น
อืม ฟาร์มที่หมายถึงฟาร์มของ มึงเห็นไหมแพนด้าตรงนู้น
อย่าบอกนะว่าทักได้ด้วย
มันยังไม่มีอัปเดตมา
อ๋อเหรอ
แพนด้ากำลังนั่งเฝ้าปีอยู่ไม่เห็นเลย
<laughs> สักสักพักจะขึ้นเขา ไปเข้ารวมกับวัดเจ้าหลินเป็นฮีโร่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮีโร่ เขาเรียกว่ากังฟู
มีพ่อเป็น เออกังฟูกังฟูมีพ่อเป็นเป็ดจะแบบว่าตัวเป็ดทหารงั้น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 นี่มันสุดยอดวิชากังฟูที่แพนด้าตัวนั้นต้องการเนี่ยแพ้วิชาแดช
Dash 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 ใช่ มันจะมีเหมืองอยู่ตรงนู้น แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ ต้องรอสักประมาณสามสี่ห้าหกวัน
อืมแต่รู้เวลาที่แน่ชัดด้วยนะเนี่ย
เออว่ะ
นายนี่มัน เดาแม่นจริง
บ้าเอ้ย เดาแม่นจริงๆเลย ทำไมกันนะ
ๆ
เหมือนรู้มาจากอีกจักรวาลหนึ่ง
มี parallel world
เรามี multiverse เป็นของตัวเอง ยินดีกับกูหน่อยเพื่อน จะจบวันแล้วนะเนี่ย
เอาว่ะเอ้ยฮ่า
ห้าโมงแล้วมันไม่มี
ห้าโมงเย็นแล้ว
มันไม่มีอะไรทำแล้วอะประเด็น เพราะว่ามันเป็นวันแรกๆไงล่ะ
อืมวันแรกๆก็จะแบบว่างจังเลยนะ
อืม มันก็จะว่างจังเลยนะ มันก็จะแบบไม่มีอะไรเลยนะ
หาใช้
สตามิน่า
stamina ให้หมด
อืม ไม่พอ มันต้อง ตีสิบเอ็ดครั้งอะขวานขั้นแรก
Holy shit อืม
ตีสิบเอ็ดครั้งแล้วก็ต้องตีต่ออีกแปดครั้ง
ไม่นะ
เออ ไกรสอนบอกไม่ไหวแล้วปล่อยกูไปนอน
<laughs>
โอ้โห skill up นะฮะ โอ้โห วันแรกก็ skill up แล้วนะฮะ คุณพระคุณเจ้า
นั่นเลยดิ
เอาล่ะวัน
ไหนดูสิ
เดี๋ยว <laughs> เราขาย
ว้าว
อะไรต่อมีอะไรไปเยอะมาก แล้วเราได้เงินมาแปดร้อย
ได้เงิน เยอะมากอ่ะ
ใช่ไหม เพราะเราขายทุกอย่างเลยไงล่ะ เพราะตอนนี้มิวเซียมมันยังไม่เปิดด้วย
ร้าน
ก็เลยขายแบบแหลกลานได้
อืม ร้านยาขายทุกอย่าง
ใช่ ก็เขาบอกว่าขายได้ทุกอย่าง anything else
ค่ะถ้าขายตัวเองไปได้ด้วยได้ขายไปแล้วแหละ
โอ้ เออ ถ้าขายตัวเองได้ยัดลงกล่องนี่ยัดลงไปแล้วจริงๆ เอ้ย เออ โอเค
เย้
วันนี้จบวันแล้วละหนึ่งวันนะฮะ เอาไว้มาเจอกันใหม่
หนึ่งวันถ้วน
วันหน้า วันหลัง วันอื่นละกัน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บายบาย